สวัสดีครับอยู่กับ Golf Mitsu SuperPro นะครับ
และโจค่ะมิสโซเอ็มพีค่ะ
โอ้โหวันนี้นะครับเราส่งรถอีกแล้วนะช่วงนี้ก็สิ้นปีส่งรัวๆกันหน่อยนะค่
ใช
รับ
ปลายปีก็จุกๆนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะของ Line Eco Car ของเรานะคะ กับตัว
อ่า
Attrage Smart นั่นเองค่ะ
อ่า Attrage Smart CVT นะครับพร้อมสีเทาไทเทเนียมแบบนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับ
ค่ะหูราคาก็ไม่แรงด้วยนะ
ใช
แล้วก็สวยออปชั่นครบด้วย
่
กับโปรโมชั่นตัวนี้ลูกค้าเนี่ยพร้อมชุดแต่งแบบนี้เนี่ยออกรถอยู่ที่เท่าไหร่คะ
อ่าคันนี้ลูกค้าออกว่าใช้เงินแค่เพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ
อ่าอย่างนี้ก็แสดงว่าต้องได้ทั้งดอกเบี้ยต่ำแล้วก็ผ่อนสบายแน่ๆเลย
ใช่เลยคันนี้ลูกค้าส่งเจ็ดปีเนาะได้ดอกเบี้ยแค่ สองจุดห้าเก้า
โอ
นะค้รับ
คุ้มค่าเลยค่ะ
แล้ว แล้วค่างวดอยู่แค่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ
โอ้โหเจ็ดพันต้นได้ตัวท็อปขนาดนี้อ่ะแล้วก็ไม่ได้ไปเดิมๆด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีของแต่งอะไรบ้างค่ะ
อ่า อ่าที่เราติดเพิ่มให้นะครับนี่เลยที่ส่องสว่างด้านล่างนะครับเป็นสเกิร์ตของไรเดอร์นะครับตัวนี้
อืมเป็นเป็นทรงฮิตของ
ฮะ
Attrage เลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้ก็จะเป็นไรเดอร์เนี่ยด้านหน้าเนี่ยก็จะมี daylight ให้นะคะ แล้วก็ตัวสเกิร์ตเนี่ยเขาก็จะคลิปตัดสีแดงรอบคันนะคะ
อ่าใช่พร้อมท่อหลอกด้านหลังให้ด้วยนะครับตัวนี้มาสวยๆเลยนะครับฮะ
ค่ะ รวมถึงสปอยเลอร์หลังนะ เราให้สเกิร์ตแล้วเราก็จะใส่สปอยเลอร์หลังให้ด้วยเลยครบเซต
อ่า
ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบ ducktail ก็คือจะเป็นแบบตูดเป็ดนะคะ
ใช่
ก็จะเป็นดูเรียบหรูดูคลาสสิกนั่นเองค่ะ
อ่า อ่าจะไม่ ครับว่าจะมีอีกแบบนึงแบบยกๆหน่อยนะอันนี้จะดูซิ่งๆหน่อยเนาะ
อ่าอาจจะดูสปอร์ตดูวัยรุ่นเลย
อันนี้ดู modern modern หน่อยนะครับเรียบหรู
อ่าใช่แล้ว ค่ะ
เนาะ
แล้วก็คันนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปนะ มันก็จะมาพร้อมกับฟังก์ชันที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เริ่มตั้งแต่ตัวหน้าด้านหน้านี้ค่ะ กระจังเนี่ยเขาก็จะคลิปเป็นสีแดงมาให้นะคะ
อ่าใช่เลยนะครับนี่ก็จังคลิปจากโรงงานนะครับทำเองไม่ได้นะนะครับแล้ว
อืม ทำเองไปมันถ้าเป็นพวกสติกเกอร์อาจจะหลุดได้เนาะ
ใช่ใช่ใช้นานจะไม่หลุดร่อนไม่สวยเนาะแล้วก็ไฟนี่นะครับถ้าไฟของตัวท็อปนะครับจะมาเป็นโปรเจคเตอร์
ใช่ แล้วก็
bi-แอล อี ดี เลยนะครับนี่
อืมสวยงามนะคะ
พร้อม daylight ด้วย
เรียบหรูแล้วก็มี daylight อ่ะเข้าเซตกับตัวไฟ daylight ของสเกิร์ตไปด้วยเลยนะคะสวยงามมาก
อ่ารวมถึงไฟตัดหมอกที่อยู่ตรงกลางเนาะตัวนี้นะครับก็คือมีไฟสามดวงด้านหน้าสวยๆเลยอ่ะสว่างจัดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ รวมถึงตัวล้อนะรองเท้าของรถเนี่ยก็มากับแม็กสิบห้านะคะเป็น two-tone ปัดขึ้นเงาแบบนี้เลยนะคะมาจากโรงงาน
โอ้ โอ้โห
พร้อมกับยางคุณภาพสูงมาเลยค่ะ
ใช่เลยนะครับเพราะถ้ามาจากโรงงานนี่ต้องบอกเลยว่าทั้งแม็กทั้งยางนี่คุณภาพแบบคือโรงงานเขาคัดมาแล้วอ่ะอย่างดีเพียงแต่มันเลือกแบบไม่ค่อยได้นั่นเอง
ใช่ดี นะแล้วก็การขับขี่ก็แบบนะนุ่มนวลเหมาะสมกับตัวรถอยู่แล้วนะคะ
ใช่เลย
แล้วก็ยังมีตัวติดฟิล์มให้รอบคันที่เราแถมให้นะคะมีการสัดข้างนะ
อ่า ใช
แล้วก็ในรุ่นนี้ค่ะก็จะมีตัวกล้องมองภาพขณะถอยจอดให้อยู่แล้วด้วยนะคะ
่ อ่าอันนี้คือติดมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับก็คือมาพร้อมตัวรถเลยคือรูปมาเลย
อืม ใช
นะครับแล้วก็ขึ้นตัวกับจอเนาะเข้าเกียร์ถอยหลังมีสเกลขึ้นให้ครบหมดนะครับนี่
่ค่ะ ใช่แล้ว ในตัวท็อปเนี้ยค่ะ ภายในเนี่ยก็จะบุไปด้วยเบาะหนังนะคะ มาจากโรงงานก็จะเป็นสีดำนะคะ
อ่า อ่าสีดำสวยๆนะครับดูแลดีไอ้ดูแลง่ายด้วยนะครับตัวนี้เนาะแล้วก็นะครับตัวนี้ก็อย่างที่บอกจอเนี่ยเรารองรับได้ด้วยทั้ง Apple CarPlay Android Auto นะครับ
อืม
Bluetooth ยูเอส
บลูทูธ
บี
วิทยุนะคะได้ครบครันเลยนะ
ใช่ นะปุ่มด้วยเนาะมีปุ่มปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยให้ด้วยเลยนะครับ
อ่าสะดวกสบายมากๆ แล้วก็ในฟังก์ชันของตัวท็อปเนี่ยมันก็จะเริ่มมีพวกฟังก์ชันที่เป็นพวกออโต้มาแล้ว
อ่า
ทั้งไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะ สามารถตั้งได้ว่าให้แบบถ้าไฟมันมืดอ่ะก็ติดให้นะคะ
โอ้โห เข้าที่มืด
ถ้าเข้าที่สว่างเขาก็จะดับไฟให้
ออกที่สว่างก็ ก็ดับให้เองเลยนะครับมี
ใช่
Cruise Control ล็อกความเร็วอัตโนมัติให้ด้วยนะครับเวลาขับทางไกลเนาะเราสามารถ
อืม ลดการเมื่อยล้าไม่ต้องเหยียบคันเร่งด้วยตัวเองนะคะ
ใช่ ใช่เราปล่อยรถมันวิ่งด้วยความเร็วที่ล็อกไว้นั้นนิ่งๆไปได้เลยนะครับอยากยกเลิกก็แค่กด
ใช่
cancel หรือแตะเบรกเอาแค่นั้นเองนะครับแล้วรุ่นนี้ก็ได้กุญแจด้วยนะ
ค่ะ
กุญแจเป็นอัจฉริยะ เค โอ เอส เลย
อ่าใช่ก็คือเป็น keyless นะคะ เราก็พกไว้เฉยๆเนาะ สามารถล็อกปลดล็อกเปิดประตูได้ เหยียบเบรกก็กด push start ติดได้ง่ายดายนะคะ
อ่า
แล้วก็ยังมีฟังก์ชันพิเศษนะ เป็นพวก เอฟ ซี เอ็ม เตือนการชนด้านหน้านะคะ
อ่า
ที่ความเร็วต่ำนะ ป้องกันการชนกำแพงก็มี ยู เอ็ม เอส ให้ด้วยนะคะ
ใช่เลยนะครับจะมีเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้เนาะที่เป็นตัวจับวัตถุที่อยู่ด้านหน้าให้นะครับ
ค่ะ อืมเผื่อเราแบบเม่อเม่อเผลอๆอยู่รถไหลๆอ่ะเขาก็สามารถช่วย save เราได้นะคะ
โอ้โห
ระดับหนึ่งเนาะ
ใช่รวมถึงกระจกด้วย
แล้วก็ยังมีตัว กระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัตินะคะ ก็สามารถเปิดปิดได้ด้วยนะคะ
โอ้โหคุ้มค่าจริงๆนะครับระบบแอร์ก็เป็นออโต้ด้วยนะครับนี่นะครับเวลาเขาเรียกนะกดเป็นแอร์บ้านอ่ะเราเซ็ตอุณหภูมิไว้เลยเดี๋ยวเขาจัดการเอง
อืม เป็นแบบดิจิตอลใช่
ครับ
สามารถเลือกอุณหภูมิได้เลยนะคะ
ฮะ โอ้โห
แล้วก็ที่มากับตัวรถเนี่ยก็จะมี service package ให้ด้วยนะห้าปีอันนี้คุ้มค่ามากๆ
โอ้อันนี้คุ้มสุด
ก็คือฟรีทั้งค่าแรงฟรีอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ก็อันนี้จะเป็นเรื่องของแพ็กเกจการฟรีค่าเคมีภัณฑ์และอะไหล่ในการเปลี่ยนถ่ายนะตามระยะที่เข้าเช็คมีทั้งหมด
อ่า ใช่เลย
สิบ ระยะ
อ่านะครับ
ก็ฟรีให้ตลอด สิบ ระยะนี้เลยนะคะ
อ่าก็คือแสนกิโลหรือห้าปีนะครับเอารถเข้าศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนี่แบบแทบไม่ต้องควักเงินเองเลยอ่ะ
ใช่ ซึ่งเข้าได้ทุกศูนย์ทั่วประเทศด้วยอ่า
โอ้โห
อันนี้ ออกที่เราเนี่ยเข้าที่ไหนก็ได้นะคะ
อ่า พร้อมบริการช่วยฉุกเฉินพิเศษ
ห้า ปีเต็มอืมเป็นเรื่องของแบบเรื่องฉุกเฉินเนาะ
อ่า ห้าปีไปด้วยเลย
รถสตาร์ทไม่ติดน้ำมันหมดแบตหมดอะไรเงี้ย โทรได้เลยนะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีคนดูแลให้อุ่นใจแน่นอนค่ะ
โอ้โห โอ้โหก็คือถ้าเน้นแบบเขาเรียกนะความแบบ
คุ้มค่า
ออปชันที่มากับรถที่มันแบบเต็มอ่ะแล้วคุ้มค่าก็คือแนะนำตัวนี้นะครับ
อืม ใช่ ถูกต้องตัวเดียวจบครบทุกอย่างนะ
อือหื
แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราก็เตรียมที่จะไปส่งลูกค้าด้วยอันนี้จะไปที่ไหนกันคะ
อ ใช่เลย อ่าวันนี้ไปส่งที่โลตัสนวนครนะครับนี่
อ่าใกล้ๆนี่เองนะ เดี๋ยวเรามีน้องหมีไปเซอร์ไพรส์ให้ในรถเลยค่ะ
อ่างั้นเราเอาคันนี้นะครับไปเป็นเซอร์ไพรส์เป็นของขวัญปีใหม่ลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
อ่าครับตอนนี้เราก็มาถึงลูกค้ากันแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณนวลครับเป็นไงครับวันนี้รถถูกใจไหมเอ่ย
ถูกใจค่ะ ถูกใจมาก
โอ้ ถูกใจมากเลยนะครับฮะแล้วก็
เกินคาด
เกินคาดเลยนะโอ้โหก็คือจริงๆเห็นว่าดูผมจากทาง YouTube มาด้วย
ใช่
โอ้โหก็คือได้ดูคลิปมาแบบเยอะเลยแล้วมาเห็นตัวจริงนี่คือ
ชอบ
ยิ่งกว่าที่คิดอีก
ใช่
ครับ
ถูกใจ
ถูกใจเลยนะโอ้โหแล้วทำเรื่องยากไหมเอ่ย
ไม่ยากครับ
ไม่ยากเนาะแป๊บเดียวรู้สึกไฟแนนซ์น่าจะแป๊บเดียวรู้ผลเลยเนาะ
ครับ วันเดียว วันเดียว
วันเดียวเลยนะครับเพียงแต่เรารอฤกษ์กันนิดนึงเฉยๆเนาะจริงๆรถก็
ใช่
มาสักพักก็ด้วย
ค่ะ
<laughs> ได้เลยได้ของขวัญปีใหม่ไปเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ไงฝากเชียร์ผมหน่อยแล้วกันเนาะสมมติมีคนสนใจรถมิตซูออกรถกับใครดีครับ
ได้เลย พี่กอล์ฟมิตซูเลยครับ
โอเคขอบคุณมากๆเลยนะครับไงขอเฮงๆรวยๆนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับรถสวยๆโปรดีๆนะครับติดต่อได้เลยที่ก๊อฟมิตซู SuperPro ให้ช่องคลิปโจมิตซูเอ็มพีนะครับวันนี้ผมลูกค้าไปกันนะครับสวัสดีครับ